แต่ว่ามันก็วูบวาบนิดนึงแต่ว่าถ้าซูมอ่ะก็จะหาย
กราบ เรียน การนมัสการพระครูสุตต
แต่ว่าปิดแล้วเดฟไว้จอแสงอ่ะ
ปรานุกูลเจ้าคณะอำเภอพระยืนประธานฝ่ายสงฆ์
เพราะว่ามันเป็นที่
และคณะพระสงฆ์ทุกรูปเรียนท่าน
มันมีให้อัปเดตอีกไหม ฮะ
นายสานิตศรีทวีนายอำเภอพระยืน
ในเมื่อกี้ที่พี่เข้าไปเหรอ
ท่าน แสงเดือนพาโนสจ.อำเภอ
เดี๋ยวจะลองปรับก่อน
มันเป็นที่คน
พระยืน
ฮะ
ต้องซูม
ท่าน
ถ้าไม่ซูมเวลา
ซูมเลย
นายก
เจอคนเดินอ่ะมันจะจับ
มันก็วาบ
เทศบาลและนายกอบต.อำเภอพระยืนท่านกำนัน
ซูมใกล้ๆเลย
ท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมนายนารินทร์คำเวียงรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ครับได้รับมอบหมายจากนายวัฒนาช่างเหลานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับมาเป็นประธานในพิธี งาน ปิดทองฝังลูกนิมิตฉลองพระอุโบสถในวันนี้การจัดงานในครั้งนี้นับเป็นงานบุญใหญ่ที่มีความสำคัญยิ่งต่อพระพุทธศาสนาและชุมชนเพราะเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรอีกทั้งยังเป็นการร่วมพลังศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อสร้างพระอุโบสถให้สมบูรณ์เป็นสถานที่ประกอบสหกรรมตามพระวินัยและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านโนนตุ่นและพื้นที่ใกล้เคียง
ชาร์จมาเยอะอยู่
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหนูชาร์จ
ในวันนี้นะครับท่านวัฒนาช่างเหลานายกองค์การบริหารส่วน
50,000 แอมป์
เท่าไหร่นี่
จังหวัดขอนแก่นนะครับท่านติดภารกิจท่านไม่ได้มาด้วยตัวเองนะครับวันนี้นะครับก็ขอชื่นชมนะครับ
100 กว่าบาท 100 กว่าบาท
ทางนะครับรั้วหลักของเรานะครับจะเป็นครับท่านนะครับอสนะครับท่านตำรวจหรือท่านชรบนะครับและพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับการจัดงานในวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของนะครับตำบลนะครับของเราในครั้งนี้นะครับ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นขออนุโมทนาสาธุ การในกุศลเจตนาของทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจทั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังศรัทธากำลังทรัพย์เพื่อให้งานบุญครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน
เห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวดูของพี่ก่อน นี่ พี่ต้องซูมอีก
มี ส่วนร่วมในงานบุญครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดงาน
แล้วก็เอาขาลงนิดนึง จะเห็นเวลา หมอลำไม่ เอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไม่ให้มันเหียนน่ะ อ่า แล้วก็ซูม
ผูกพันธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต
เออซูมไปอีก
ฉลองพระอุโบสถวัดศรีตาลบ้านโนนตุ่นของเราในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือสวดๆนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงครับท่านนายอำเภอ นะครับ อยากฟังหมอลำไงบ่
ยาก
อยากฟังอยู่ <laughs> ขออนุญาตให้ท่านนายอำเภอได้กล่าวสักเล็กน้อยเพื่อเป็นเกียรติให้กับพี่น้องตำบลหนองแวง กล่าวแล้วใช่ไหมครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ผู้ใดบ่เคยเห็นได้เพื่อพเยือนเบื้องเด้อนี่รอ ท่านสจแสงเดชพานโน นะครับท่านสมาชิกสภา จังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ก็เรียนนมัสการพระคุณเจ้า และท่านนายอำเภอท่านรองนายกนะคะ ในนามของตัวแทนชาวอำเภอพะยืนเป็นตัวแทนหลุดเนาะเอาเล่ากันได้เนาะค่ะ เป็นตัวแทนชาวบ้านพะยืน ยินดีหลายมีผู้หลักผู้ใหญ่มาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดงานในเฮามื้อนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวอำเภอพะยืนของเฮานะคะมื้อนี้ก็ให้ม่วนกันสนุกสนานให้ม่วนเต็มที่ดูแลซึ่งกันและกันเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณค่ะ บ่เว้าหลายดอกค่ะ
ขอบคุณท่านนายอำเภอท่านรองนายกนะครับ ขอกราบ ขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ เราก็จะให้กล่าวสักเล็กน้อยแต่ละคนแต่ว่าเพียงแต่ว่าจะใช้เวลานานมาก นะครับในวันนี้นะครับ ตำบลหนองแวง เพิ่งมีหมอลำคณะใหญ่ๆมานี่ละตำบลหนองแวงนี่ นะครับวันนี้จะได้ฟัง คณะหมอลำขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ขึ้นมานะครับขอบคุณท่านรองขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ขึ้นมานะครับที่ขึ้นมาเมื่อนี้ เป็นคนที่มี ความอุปถัมภ์ให้กับวัดศรีตาลบ้านโนนตุนนะครับ หลายท่านก็ออกบุญไปคนละพันคนละ2,000เอาเพื่อเป็นการไม่รบกวนเวลาในการทำหน้าที่ของคณะระเบียบวาทศิลป์วันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่น้องวันนี้ให้กับระเบียบวาทศิลป์ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ
ไหนพอได้ภาพกว้างมันโอเคไหมแบบ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับไปยังทางด้านของท่านคณะผู้นำนะครับพร้อมด้วยท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ท่านได้ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์นะครับในการกล่าวเปิดงานในสำหรับค่ำคืนนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเอาละพี่น้องครับวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของระเบียบวาทศิลป์มอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องนะครับชาวนนตุนพี่น้องชาวตำบลหนองแวงพี่น้องพะยืนพี่น้องขอนแก่นในสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ความสุขและความบันเทิงบรรยากาศงานโชว์คอนเสิร์ต 62 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชน ขอจูงอันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆ ทุกท่าน เข้าสู่รูปแบบงานโชว์เต็มรูปแบบ 62 ปีระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชน ได้ ณ โอกาสบัดนี้ เชิญครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ วันที่ 24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 21 นาฬิกา 21 นาที ประเทศไทยได้เกิดการสูญเสียครั้งวิปโยค กับการสูญเสีย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ฟ้า แม่แผ่นดินสยาม เสด็จสวรรคต ท่ามกลางความทุกข์โทมนัส ของพสกนิกรชาวสยาม ผู้จงรักภักดี ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ พร้อมพสกนิกรชาวสยามทุกหมู่เหล่า ขอถวายความอาลัย น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
อ้าว ไม่ได้ยิน ไม่ เขาไม่ได้บอก
สิ้นแล้วดวงแก้วของปวงประชา 24 ตุลา พสกนิกรร้องไห้ พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย พสกนิกรชาวไทย ร่วมอาลัย องค์พระพันปีหลวง บ้านเมืองคูณคำ แผ่นดินทรงธรรม น้ำเขาผืนป่า ศิลปะอาชีพล้ำค่า ที่ไม้แพรวาแม่ทรงสร้างสรรค์
แม่คือผืนป่า
ของราชาพระนามคู่กัน
พระดำรัสของพระองค์ท่าน องค์
โลกา
องค์ความ
พระพันปีผู้ทรงยิ่งใหญ่
จากไป จากไป ไม่มีวันกลับ พระพวงบัง ผู้สามานอัญเชิญแม่กลับ เทวาก็สังสลับ ก็ฟ้าละลับ ทั้ง
กราบวิงวอนฟ้า เชิญดวงวิญญาสู่สวรรคาลัย พระสถิตฟากฟ้าสุราลัย สถิตในวิมานนั้น
คนไทยทั่ว ขอนำพาชาติไทยเจริญ ตามรอยบาทแม่ทรงดำเนิน ลูกจะก้าวเดิน สืบสานนำพา
ประกาศสำนักพระราชวัง วันที่ 24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 21 นาฬิกา 21 นาที สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต
จากนี้พระพันปี ผู้ทรงยิ่งใหญ่ จากไกลจากไปไม่มีวันกลับ
พระพรหมบังตันแสงผู้สมานอัญเชิญแม่กลับ เทวาเป่าสังสงัดออกฟ้าและลับ ทั้งหลาย
กราบวิงวอนฟ้าเชิญดวงวิญญาณสู่สวรรคาลัย พระสถิตฟากฟ้าสุราลัย สถิตในวิมานนางเน
คนไทยทั่วลาขอนำพาชาติไทยเจริญ ตามรอยบาทแม่ทรงดำเนิน ลูกจะก้าวเดินสืบสานนำพา
ตั้งใจศรัทธา สร้างภูมิปัญญา สร้างความภูมิใจ
เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย ลองรองถวาย
สร้างคุณ
24 ตุลาคมอกตรมนัก หยาดเพชรร่วงร่ำไห้หนักแสนเศร้าหมอง ดุจฟ้าผ่ากลางใจน้ำตานอง ไฟสุมกองเผาไหม้ในฤดี พระสถิตในดวงใจไทยทั้งชาติ งามสมบรมราชินีนาถผู้ทรงศรี พระเสด็จสู่แดนสรวงสุขาวดี ทวยราษฎร์นี้น้อมอาลัยถวายพระองค์
ทำไมสามคนสามคนเท่ากันเลย
ไหลแนวนอนคน
ทำไมกูไม่
ลองสลับแนว
ผมแบงค์นานาลินพิธีกรปากหวานสวัสดีพี่น้องชาวโนนตุนครับ ผู้ใดปรบมือให้ร่ำรวยสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณครับ อายยืนซึมเศร้า รู้ข่าวว่าเขามาขอ พรุ่งนี้สิน้อง เขาจะเอาสาวลงหลุม เจ้าบ่าวเนื้อทอง เงินค่าดองหอบมาเป็นถุง เขาเป็นมวยสูง ส่วนอ้ายเป็นแค่มวยวัด อยากนั่งฮ้องไห้ เหลือใจที่เจ้าใจดำ เห็นเงินพลัง ลงน้ำคำผู้มาเรียกรัก ทิ้งอ้ายคนรอ กี่ พ.ศ. แล้วก็มาพราก คบมาทั้งชาติ ตัดขาดเพียงเสี้ยวนาทีบ่ได้ บ่อยากฮ้องไห้ แต่น้ำมันไหลออกมา เมื่อสิ่งที่ผมแบงค์นานาลินพิธีกรปากหวานครับ กราบคารวะกับร่วมแถบกับพี่น้องแฟนหมอลำชาวบ้านโนนตุนครับ พี่น้องชาวตำบลหนองแวง พี่น้องพระเยพี่น้องขอนแก่น อันเป็นที่รักยิ่งทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ที่ได้สละเวลาเดินทางไปแข่งขันกับระเบียบวาทะศิลป์ครับ ขอพี่น้องมีความสุขหลายๆ กับการชมการแสดงในค่ำคืนนี้ครับ